ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้สภาผู้แทนราษฎรของเราได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกครั้ง โดยการจัดทำจัดสรรโดยผู้นำประเทศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้นำนายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และยังเป็นผู้จัดทำจัดสรรงบประมาณรายจ่ายมาตลอด หก ปี ในปีนี้เองค่ะ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเมื่อ หก ปีที่ผ่านมาเลย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังสร้างหนี้มหาศาลให้กับพี่น้องประชาชนเช่นคนไทย ยังไม่สามารถที่จะจัดทำงบประมาณรายจ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเคย ยังไม่พอค่ะ นโยบายที่เคยหาเสียงเอาไว้ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดทำได้เช่นกัน สร้างหนี้ให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาล ตลอดการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอด หก ปีที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำพาพี่น้องประชาชนคนไทยกู้เงินมาแล้วสูงถึง สามจุดสาม ล้านล้านบาท ขอชาร์จด้วยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ กู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณไป สองหมื่นห้าพัน สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ กู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณไป สามแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ปี หกสิบ กู้เพิ่มไปอีก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท หกหนึ่ง ห้าแสนล้านบาท ปี หกสอง สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท ปี หกสาม ก็ยังกู้ต่อนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และในร่างพระราชและในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำพาพี่น้องประชาชนกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณสูงสุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยสูงถึง หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเพิ่งจะออกพรกเงินกู้ กู้เงินมากมหาศาลของประเทศอีกเช่นกัน วงเงินสูงถึง หนึ่งล้านล้านบาท รวมแล้วตลอดการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนำพาประเทศไทยกู้เงินมาแล้ว สามจุดสาม ล้านล้านบาท การกู้เงินแบบมากมหาศาลแบบนี้ค่ะ ส่งผลให้หนี้สาธารณะของประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้น สำนักงบประมาณแจ้งสถานะว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม นั้นหนี้สาธารณะของประเทศไทยสูงถึง หกจุดเก้าแปด ล้านล้านบาท ส่งผลให้ค่ะ พี่น้องประชาชนคนไทยเป็นหนี้ทันทีตอนนี้ถัวเฉลี่ยคนละ หนึ่งแสน บาท ในวันนี้ถ้ามีทารกเกิดใหม่เป็นหนี้แล้วนะคะ คนละ หนึ่งแสน บาทค่ะ การจัดทำจัดสรรงบประมาณแผ่นดินนั้นไม่ได้ก่อประโยชน์ให้เกิดสูงสุดแก่พี่น้องประชาชน และในปีนี้เองก็ไม่ได้จัดสรรจัดทำงบประมาณให้ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ได้จัดทำแบบ New Normal แต่จัดทำแบบ Old Normal เป็นที่ทราบกันดีค่ะ ว่าเรามีโรคอุบัติใหม่คือโรคโควิด สิบเก้า เกิดขึ้น ส่งผลให้ประเทศไทยนั้นประชาชนนั้นตกงาน สภาพัฒน์คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีประชาชนตกงานสูงถึง แปด แปดล้านสี่แสนคน จะมีนักศึกษาที่จบใหม่และอาจจะไม่มีงานทำสูงถึง ห้าแสนสองหมื่น คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เองค่ะ เราคาดสภาพัฒน์คาดการณ์ว่าจะมีผู้ตกงานเกือบ เก้า ล้านคน จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงค่ะ ส่งผลให้รายได้ของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งระบบนั้นไม่มีรายได้ ราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำ ประชาชนต้องพึ่งพาระบบประกันสุขภาพ แต่การจัดทำจัดสรรงบประมาณของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ไม่ได้สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ไม่ได้สร้างความเข้มแข็งทางด้านสาธารณสุขเลย ในปีในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น จัดสรรงบกลางในรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นสูงถึง เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท จัดสรรในงบกลางในรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหา และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า จำนวน สี่หมื่น ล้านบาท เพิ่งจะออกพรก.เงินกู้ไป หนึ่ง ล้านล้านอาบาท โดยอ้างว่าจะนำไปฟื้นฟูและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่มาแอบจัดสรรงบประมาณไว้ในงบกลาง เพิ่มไว้ที่ สี่หมื่น ล้านบาท ดิฉันขอตั้งข้อเสนอว่ามีความจำเป็นซ้ำซ้อนหรือไม่ที่จะต้องมาตั้งเพิ่มอีกถึง สี่หมื่น ล้านบาท งบกลางเป็นงบที่อยู่ในอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีเพียงท่านเดียว ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแผนงานรองรับที่สำคัญค่ะ ไม่สามารถตรวจสอบได้ ในการจัดสรรงบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ยังตั้งรายจ่ายผูกพันข้ามปีงบประมาณ ซึ่งเป็นรายการผูกพันใหม่ปีแรกสูงถึง สอง แสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ในกระทรวงมหาดไทยนะคะในกระทรวงคมนาคมตั้งเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท มองแล้วก็คาดว่าน่าจะนำไปทำถนนค่ะงบประมาณของกระทรวงมหาดไทยสูงขึ้น หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ดิฉันที่ดิฉันอภิปรายมาทั้งหมดเนี่ยค่ะดิฉันจะชี้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยเห็นว่าการจัดทำจัดสรรงบประมาณของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีความจำเป็นเหมาะสมหรือไม่จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องจัดสรรงบประมาณให้กับตัวเองสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแบบไม่มีผลงานรองรับที่สำคัญตรวจสอบไม่ได้ด้วยค่ะจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆต้องจ่ายไฟแนนซ์ในปีแรกสูงถึง สองแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาทและยังเป็นหนี้ระยะยาวของให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยหรือไม่ดิฉันพยายามชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นไม่ได้สร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้สร้างความเข้มแข็งให้ระบบสาธารณสุขไทยในภาวะที่พี่น้องประชาชนตกงานราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำทำมาหากินยากลำบากแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับจัดสรรงบประมาณเพื่อใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ นโยบายที่พรรครัฐบาล นโยบายที่พรรคผู้นำรัฐบาลในขณะนี้หาเสียงเอาไว้ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็ยังไม่สามารถทำได้เช่นเคยค่ะพี่น้องประชาชนจะเป็นจำนวนเยอะมากนะคะทวงถามดิฉันว่า เมื่อไหร่เงินเดือนผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาทจะได้รับ เมื่อไหร่นโยบายมารดาประชารัฐการมีบุตรหนึ่งคนเนี่ยค่ะจะสามารถได้รับเงินนโยบายจากภาครัฐได้สูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยจะได้รับเงินชดเชยเดือนละ สามพัน บาทค่าคลอดบุตร หนึ่งหมื่น บาทค่าดูแลเด็กเดือนละ สองพัน บาทนโยบายนี้การมีบุตรหนึ่งคนจะได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ค่าแรงเมื่อไหร่จะได้รับ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท เมื่อไหร่ยางพาราจะกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาทเมื่อไหร่อ้อยจะราคา หนึ่งพัน บาทต่อตันเมื่อไหร่ข้าวเจ้าจะได้รับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนถามดิฉันมาเยอะมากซึ่งจากที่ดิฉันดูจากร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ยังไม่สามารถทำได้เช่นเคยค่ะ แถวบ้านอีฉันนะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าขี้ตัวกันตัวนี่นะคะ ภาษากลางก็น่าจะแปลว่าโกหกกันชัดๆค่ะ จากที่ดิฉันได้อภิปรายมาทั้งหมดเนี้ยนี่ค่ะ ดิฉันไม่อาจรับหลักการของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ เพราะว่าสร้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างมหาศาล ไม่สามารถจัดทำจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ